อ่า เคยลืมกอดครั้งหนึ่งใช่ครับ
เรารู้สึกว่าไงตอนนั้น
จริงๆตอนนั้นน่ะจำไม่ได้เอาจริงๆเลยตอนนั้นน่ะจำไม่ได้แล้วมาจำได้ว่าเราลืมกอดจริงอ่ะคือพี่สิงห์เป็นคนบอกเรา
อืม จ้ะ อืม มาบอกด้วย
ใช่ว่าเราอ่ะลืม
พี่สิงห์ไปบอกเขาว่าไง
ตอนที่ไปที่เชียงใหม่
ตอนนั้นเหมือนแบบนั่งคุยกันมั้ง
ใช่
พูดว่าไงเธอลืมกอดเรานะ
ไม่ ไม่ได้เหมือนคุยกันเรื่องอะไรแล้วมันก็มาวกมาเรื่องงานแล้วก็พูดถึงเรื่องงานกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออรู้สึกเหมือนหลังๆอ่ะไม่ค่อยได้แบบว่า
ใช่
ให้กำลังใจกันก่อนขึ้นปกติจะแบบเหมือนชาร์จพลังก่อนขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ซึ่งผมอ่ะก็นึกออกเลยว่าตอนนั้นที่ผมลืมผมเพราะว่าเหมือนเราเลือกเพลงที่เราอ่ะไม่ชิน
ค่ะ
แล้วผมมาเครียดเพราะว่าปกติคือเราจะต้องจำเนื้อเพลงให้ได้เผื่อเกิดเหตุการณ์บนเวทีอะไรอ่ะเราจะต้องแบบซับให้ได้อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเราดันจำไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
จะขึ้นอยู่แล้วก็เลยแบบเหมือนนั่งจำเนื้อจำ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 จนแบบลื
ค่ะ
มกอดจริงๆแล้วเขาก็เดินมาหาเราด้วยนะ
เออ อืม
เดินมาเหมือนกับว่าแบบ จะกอดไหมหรืออะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าผมนึกว่าเขาแค่แบบเดินมาแล้วก็เดินกลับเราก็อ่านเนื้ออ่านเนื้ออ่านเนื้ออะไรเงี้ยครับ
เออ อืม อ่า
ใช่แต่ว่าก็จะมีอีกครั้งหนึ่งที่อันเนี้ยนอยกลับบ้านเลยแล้วก็แบบโทรคุยกับพี่ๆเลยว่าแบบเอออันเนี้ยผมว่าผมนอยว่ะผมลืมอะไรบางอย่างไปอะไรเงี้ย
อืม
คือตอนคอนเสิร์ต Peraya ปาร์ตี้อะครับ
ค่ะ
เหมือนมัวแต่เครียดมากๆกับการทำคอนเสิร์ตแม่ก็รู้ใช่ไหมว่าเครียดมากจริงๆ
อืม อืมอืม
แล้วเหมือนกับว่าพอคอนเสิร์ตเริ่มเล่นจนจบอะผมเพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าตลอดทั้งคอนเสิร์ตอะหลังเวทีผมไม่ได้คุยกับเขาเลย
อืม
ไม่ได้คุยกับเขาสักคำเดียวอะไรเงี้ยครับแล้วมีครั้งหนึ่งช่วงประมาณกลางๆคอนเสิร์ตแล้วเขามาบอกกับเราว่าเออเนี่ยเสียงจะหมดแล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็มัวแต่เครียดมากก็เลยไม่ได้ตอบอะไรเขาเลยสักคำหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยกลับมานั่งนอยร้องไห้เลยผมจำได้ว่าผมร้องไห้เลยแล้วก็บอกว่าแบบเออทำไมตอนนั้นน่ะไม่พูดกับเขาสักคำหนึ่งว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรไม่มีเสียงเดี๋ยวผมช่วยอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นคือผมไม่ได้ตอบอะไรเลยสักคำอะไรเงี้ย
อืม จ้ะ อืม อืม
อันเนี้ยที่กลับมานอยที่บ้านใช่ครับ
อืม ค่ะพี่สิงห์รับรู้ไหมบางทีแบบว่า
รับรู้ไหม
รับรู้ไหมเวลาพี่เครียด
รอบ แล้วโหรอบนั้นเหมือนเขามาระบายในกลุ่มมั้งแล้วผมต้องนั่งเขียนเรียงความยาวประมาณแบบ
อืม
ยาวอยู่ส่งไว้ให้เขา
จ้ะว่าไม่เป็นไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เพราะว่า เพราะมีความส่วนตัวผมมองว่าคอนเสิร์ตนั้นมันดีมากพอแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นพอเขาเริ่มคิดโชว์เป็นของตัวเองเขาจะเริ่มมีความกดดันลงมาในแบบ
ดี อืม ค่ะ อืม
ลงมาในงานโชว์ของตัวเองแล้วก็เริ่มเครียดเครียดเสร็จปุ๊บก็ไม่พูดกับเพื่อนไม่ใช่แค่ไม่พูดกับสิงห์คนเดียวนะเพื่อนในกลุ่มเขาก็ไม่คุย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ผมก็เลยต้องนั่งเขียนเรียงความไปนิดนึงว่าเออมันโอเคแล้วอะไรเงี้ยครับ